สวัสดีครับ กลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สายห้าครับผม ช่อง Jassada Sangdee ครับ เสาร์นี้ครับผมเสาร์วันที่สิบเก้าเดือนสิบสอง สองห้าหกสามครับผม เอาเจ้าแสนขึ้นฝึกหลังบ้านครับ พอดีมีนก เสียงหน่อยสองกุกนะครับเนาะเหียกมวนๆนั่นแหละ มากวนเสมอครับ ก็เลยเอาเจ้าแสนขึ้นเล่นครับผม เอาครับ เรียบร้อยแล้วครับ แต่ว่า ผิดคิวครับผม <laughs> เขาชวาครับ เขาจะว่าลง ครับ แสนเนี่ย เล่นได้ทั้งสายไฟแล้วก็ ปลาล่ะครับ เจ้าแสนก็เลยเอาขึ้นไล่เบิ้งเนาะครับเนาะ ขึ้นไล่เบิ้งมีนกมากวนเสมอเสมอก็เลย เอาขึ้นลองเบิ้งครับติดแล้วครับ ติดหยังว่าติดติดชวาแล้วครับ ชวาติดแล้ว นะครับ โอ้ผิดคิวจังไดวะ ครับมื้อนี้ เอาหมานแล้วครับเดี๋ยวลง ครับผมเดี๋ยวนกลงครับ จังไดก็ ฝากติดตามด้วยนะครับเด้อ ฝากติดตามกลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สายห้าช่อง Jassada Sangdee นำเด้อครับหมานครับหมานมื้อนี้หมานเขาหน่อย เขาหน่อยเขาสะบ้าครับ เอาครับผม คลิปนี้ก็สั้นๆเนาะครับ ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะครับเนาะฝากติดตามช่อง Jassada Sangdee นำครับผม สวัสดีครับ